สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นั้นมีรถหลุดจองหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะ ได้รถสีน้ำตาลคันนี้ไปใช้งานเลยนะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ โทรหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐนะคะจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่กไก่ดชดา เจ็ดสี่เก้าเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม สาม เส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะน็อตนะคะ น็อตห้ารู โลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลด้านในเดิมๆ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะ มาตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านเช่นกันนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ผ่อนไม่แรงด้วยนะคะ เจ็ด ปีนะคะ ตกผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ผ่อน เจ็ด ปีนะ อยู่ประมาณ หกพัน ปลายๆนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิม จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เพชรยนต์นะคะ คัดรถคุณภาพเกรด เอ นะคะ มานำเสนอขายให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ไฟด้านท้ายนะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านล่างมีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะกำลังหารถไว้ใช้งานนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ หรือว่าลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพและรายได้ของลูกค้านะคะ ใครสนใจก็โทรหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนัดนะคะจะพาไปชมกันต่อรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ เขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะอยู่ที่ สองแสนห้าพันสองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าเทียบกับปีรถนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากเนาะ เพราะว่ารถคันนี้นะรถปี สองพันสิบสี่ ก็หลายปีแล้วเนาะก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ สภาพพวงมาลัยนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนนะคะ สามารถเปิดเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ฝ้าเพดานของรถนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ ลูกค้าสวยๆเลย รับรองว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย โครงสร้างเดิมบอดี้ทั้งคันรับประกันเลยนะคะได้รถคันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะคะคำว่าผิดหวังนะไม่มีนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆ นั่งกันสบายๆเลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ภายในเนาะตกแต่งเป็นโทนสีเบจก็ทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ตัดกับสีรถเลยนะ ภายในสีเบจข้างนอกสีน้ำตาลเนี่ยคือแบบสวยๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็กว้างๆกันเลยนะคะ ลูกค้าบรรทุกสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ลูกค้าถ้าเปรียบเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ใบเลยนะ เพราะว่าบอดี้ด้านหลังเขากว้างมากๆเลยนะคะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยห้ามพลาดนะคะ ด้านล่างนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้ครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ไม่มีคราบสนิมกัดกินเลยนะคะ รถไม่เคยจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้ารอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆจากโรงงานให้เห็นเด่นชัดนะคะ คันนี้โครงสร้างสวย บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ นี่จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ รถเพิ่งหลุดจองมาเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รอเจ้าของตัวจริงมารับกลับบ้านไปอยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆเลยนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ คานไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ในส่วนของจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ สวยๆเลยนะ คันนี้รับรองว่าลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดนะคะ ที่ขึ้นหน้าจอแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ